สวัสดีค่ะ เรามาดูอาหารของเรานะคะ นี่ มีเค้กด้วยนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ นี่เป็นฝอยทองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ มันม่วง หกสิบบาทนะคะกล่องใหญ่มาก เห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะคะ เลมอนปั่นนะคะ เมลอน เมลอนปั่นนะคะนี่ น่ากินมากนะคะ ทั้งหมดนะคะ ราคา เท่าไหร่อ่ะ ตามไปเจอนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ มีน้ำชามาเสิร์ฟด้วยนะคะ ร้อนๆนะคะ นี่ หลอด inthanin inthanin ค่ะ ตรงปั๊มบางจากหนองยี่บูนะคะ
นี่ดูกันชัดๆมีใบอะไรด้วย
หืม กินได้ไหมเนี่ย
น้ำชา
เขาคิดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ร้อย
ร้อน
หกสิบห้ามั้งคะ อันนี้เราดูใบไม่ออกค่ะ จะชิมน้ำนะคะ อืม อืมเมลอนปั่นอร่อยมากนะคะ เอาตุ่ม ลงนิดนึง อร่อยมากค่ะ กำลังดีเลยนะคะ อืม หอมฉุยเลยนะคะ ค่ะพอค่ะ เดี๋ยวกินก่อนนะคะ